เชลยทรายบำเรอรัก ตอนที่10เป็นอะไรไม่สนุกเหรอ ฉันคิดถึงแม่ค่ะ ชีค แดดกำลังอ่อนๆแบบนี้ ไปขี่อูฐเล่นกันดีกว่า เขาเปลี่ยนเรื่องไปเสียดื้อๆยิ่งทำให้ลันนาอยากตะโกนถามเขาออกไปดังๆว่าเขาคิดจะทำอะไรกับเธอกันแน่ทำไมถึงไม่ยอมปล่อยเธอกลับบ้านเสียทีในเมื่อคนที่เขาควรจะคิดบัญชีมากกว่าใครมันคือไซร่าต่างหากทำไมเขาไม่กลับไปพูดจาตกลงกับไซร่าให้รู้เรื่องว่าจะเอายังไงเรื่องมั่นหมายหน้าที่ของเธอจะได้จบไปสักที ไม่ไปค่ะ ไปเถอะนะทะเลทรายที่จะพาไปรับรองว่าสวยกว่าที่เดิมอีกไม่อยากเห็นหรือไง ชีคฮัมเดนเอาของเข้าล่อพอเห็นเธอไม่สนใจก็หาอย่างอื่นมาล่อหลอกเหมือนเธอเป็นเด็ก งั้นไปกินอะไรอร่อยๆก็ได้รับรองว่าร้านนี้รสชาติดีเยี่ยมนอกจากอาหารของประเทศเราแล้วก็มีอาหารของพวกประเทศตะวันตกด้วย ลันนากัดปากตัวเองจนเจ็บอย่างครุ่นคิดอาการปวดหัวตุบๆเกิดขึ้นมาอีกเป็นระลอกเขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรทำดีกับเธอทำเหมือนชอบแต่ไม่ปริปากบอกมันทำให้เธอสับสนจนทำอะไรไม่ถูกเธออยากปฏิเสธแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ขึ้นมานั่งบนรถของเขาจนได้ ชีคฮัมเดนพาเธอนั่งรถเล่นเขาพาเธอแวะร้านอาหารชื่อดังของที่นี่ไม่สนสายตาของคนอื่นๆที่มองมาอย่างให้ความสนใจจนเธอต้องเป็นฝ่ายสะกิดเตือนเขา ชีคคะคนมอง แล้วไงแต่ชีคมากับฉันนะคะ ก็แล้วทำไมฉันจะมากับเธอไม่ได้ ชีคฮัมเดนจัดการสั่งอาหารไม่สนใจอาการอยู่ไม่สุขของเธอที่กลัวว่าซาบิดกับสุรัญญาจะโกรธที่เธอมากับผู้ชายที่ทั้งสองหมายมั่นปั้นมือจะให้เป็นคู่หมายของไซร่า ชีคไม่กลัวเป็นข่าวหรอคะ ฉันเป็นแค่คนรับใช้นะคะ ถ้ากลัวก็คงไม่พามา ชายหนุ่มตักอาหารใส่ในจานให้เธอเป็นสิ่งที่เธอไม่ค่อยจะได้เห็นผู้ชายประเทศนี้ปฏิบัติกับผู้หญิงเท่าใดนัก ลันนากินอาหารฝืดคอในคราวแรกแต่สิ่งที่ชีคฮัมเดนปฏิบัติต่อเธอวันนี้ทำให้เธอห้ามหัวใจไม่ให้มันพองฟูเหมือนจะบินไม่ได้ ช่างเถอะ ขอเธอรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงสักวันแม้ว่าวันพรุ่งนี้เธอจะกลับไปเป็นนางก้นครัวตามเดิมก็เถอะอย่างน้อยในชีวิตก็มีครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ชารินเห็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ฉบับเช้านี้ก็ทำให้เธอกรีดร้องลั่นออกมาดังๆเสียจนไอยาผู้เป็นแม่ที่กำลังชื่นชมกับชุดสวยๆที่สั่งตัดมาเป็นพิเศษอยู่ถึงกับสะดุ้งรีบวิ่งเข้ามาในห้องของลูกสาวพอเห็นชารินขย้ำหนังสือพิมพ์จนขาดกระจุยก็ตกใจ ชารินเกิดอะไรขึ้น แม่ดูสิ ดูสิว่านางลูกสาวคนโปรดของท่านพ่อมันทำเรื่องอะไรไว้ ชารินชี้นิ้วไปที่กองหนังสือพิมพ์ไอย่าขมวดคิ้วเพราะคิดว่าเป็นเรื่องเดิม เราทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนี่ว่าไซร่าทำอะไรไว้ ตอนนี้ก็โดนลงโทษไปแล้ว จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาจากห้องเลย ไอย่าดึงหนังสือพิมพ์มาคลี่ออก แล้วก็ต้องตกใจไปอีกคน นางลันนานี่ ใช่ นางลันนา นางลันนาที่เป็นแค่คนรับใช้ของเรา มันเผยอขึ้นไปนั่งรถคันเดียวกับชีค กินข้าวร่วมกับชีคอย่างน่าไม่อาย ทั้งที่มันไม่มีสิทธิ์ เบาๆสิชารีน เดี๋ยวคนอื่นๆก็แห่เข้ามาหรอก มาก็ดีสิ จะได้เห็นกันว่าชีคฮัมเดนยกย่องนางผู้หญิงชั้นต่ำนั่นขึ้นมาขนาดไหน นางไซร่ามันโง่ที่ส่งนางลันนาไปได้ดี ทำไมแม่ ทำไมไม่เป็นหนู ท่านพ่อลำเอียง ในเมื่อนางไซร่ามันไม่เต็มใจ ทำไมไม่ส่งหนูไปแทน ชารินทิ้งตัวลงกับเตียงแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น ไอย่าถอนหายใจ เดินมานั่งข้างๆ แล้วลูบมือไปบนแผ่นหลังของชารินอย่างสงสาร อย่างนางลันนามันก็คงเป็นได้แค่ผู้หญิงในฮาเร็ม ไม่ใช่ตัวจริงหรอกนะ จะคิดมากไปทำไม พ่อของแกเองก็คงกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ แต่ตอนนี้ตอนที่ทุกอย่างเงียบสนิทแบบนี้ ใครจะกล้าเสนอแกไปแทน ชีคจะเอาอย่างไรเรื่องโทษของพวกเราก็ยังไม่รู้เลย ทำไมจะต้องเป็นพวกเรา ทำไมไม่เป็นมันสองคน ชารีนตาวาวโรด จะพวกเราหรือมันแค่สองคนก็ไม่มีใครเดาได้ทั้งนั้นแหละ ว่าท่านชีคจะเอาอย่างไง แล้วยิ่งไม่ยอมปล่อยตัวมันมา แถมยังพามันไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ไอย่าทำหน้าครุ่นคิดแล้วตอบขึ้นมาเสียเอง นางลันนามันก็สวยอยู่ไม่น้อยเลยนะ หรือว่าท่านชีคจะติดใจมัน ชารีนตวัดตามองแม่อย่างไม่พอใจ เธอลุกขึ้นมาขยำหนังสือพิมพ์เพิ่ม รวมทั้งฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นการระบายอารมณ์ หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมง ข่าวของลันนากับชีคฮัมเดนก็รู้กันไปทั่วบ้านของเศรษฐีซาบิดเหล่าคนรับใช้เริ่มเกิดอาการเกรงใจลำเพา จากที่ทุกคนด่าว่าที่ลันนาทำให้คนอื่นๆเดือดร้อนก็กลายเป็นเอาใจ ยิ่งทำให้ชารินหงุดหงิดหนัก ถึงขั้นเดินปึงปังขึ้นไปบนห้องของไซร่าที่เอาแต่นอนร้องไห้ เธอรู้เรื่องนางคนโปรดของเธอหรือยังล่ะไซร่า เรื่องอะไรคะ ไซร่าที่ตาบวมเป่งจากการร้องไห้ ถามขึ้น สภาพของไซร่าทำให้ชารินบิดปากขึ้น แววตาเต็มไปด้วยความสมเพช ก็เรื่องที่ท่านชีคควงมันไปทั่วกีซานะสิ ลันนาน่ะเหรอคะ ไซร่าเบิกตากว้างขึ้นที่เธอร้องไห้ นอกจากเสียใจเรื่องตัวเองแล้วก็ยังเป็นเพราะมัวแต่โทษตัวเองเรื่องลันนา ข่าวคราวที่เงียบหายไปทำให้อดคิดไม่ได้ว่าลันนาถูกชีคฮัมเดนฆ่าตายไปแล้ว แต่นี่นอกจากจะไม่ตาย แล้วลันนายังกำลังจะกลายเป็นผู้หญิงของชีคฮัมเดน เป็นไปได้ยังไง ดูแม่สาวใช้ของเธอสิ ตอนนี้มันเสนอหน้าเป็นผู้หญิงของชีค ต่อไปเธอเองต่างหากที่จะต้องเคารพมัน ฉันไม่รู้ว่าจะสมน้ำหน้าหรือว่าสงสารเธอดี ดีสิคะ ชีคมีที่หมายใหม่ ฉันจะได้ไม่ต้องแต่งงานกับเขา ไซร่ายิ้มออก แม้ว่าจะรู้สึกตะขิดตะขวงอยู่ไม่น้อย หากว่าต่อไปลันนาจะอยู่ในฐานะที่สูงกว่าเธอ แต่เธอก็คิดว่าคนอย่างชีคฮัมเดนที่มีตำแหน่งสูงขนาดนั้น คงไม่คิดจะเอาคนรับใช้ที่เป็นแค่คนต่างชาติ มาเป็นภรรยาออกหน้า อย่างดีก็คงจะเก็บลันนาไว้ในฮาเร็ม เธออดสงสารลันนาไม่ได้ ที่ต้องกลายไปเป็นนกน้อยในกรงทองของชีคฮัมเดน แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ลันนากับแม่สุขสบาย ไม่ต้องลำบากทำงานหนักอย่างนี้ บ้าจริง ชารินตวาดอย่างไม่ได้ดังใจ แล้วเดินกระทืบเท้าออกไป ไซร่าเม้มปากตัวเองแน่น เธออยากบอกข่าวดีนี้ให้กับไบรอนรับรู้ แต่แม่เธอไม่อนุญาตให้ติดต่อกับใครได้เลย ลันนาแตะปลายนิ้วลงมาบนปากตัวเองแผ่วเบา ความรู้สึกของเธอยามนี้เต็มไปด้วยความสับสน โดยเฉพาะเมื่อเจอข่าวตัวเองกับชีคฮัมเดน เขาพาเธอไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆอย่างเปิดเผย ไม่สนสายตาของใครต่อใคร และป่านนี้แม่ก็คงเห็นข่าวนี้แล้ว อีกครั้งที่เมื่อวานเขาจูบเธอ ท่ามกลางพระอาทิตย์ตกและทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา ที่มีแต่เขาและเธออยู่ตรงนั้น แม้ผ่านมา1วันเต็มๆ แต่ความรู้สึกวาบหวามยังไม่จางไปไหน เขาปฏิบัติกับเธออย่างอ่อนโยน เหมือนผู้ชายที่กำลังตามจีบผู้หญิง แต่ หญิงสาวถอนหายใจอีกครั้ง นอกจากการกระทำของเขาแล้ว ไม่มีคำพูดใดๆที่บ่งบอกว่าเขาคิดยังไงกับเธอ ไม่มีบอกว่าเขาวางเธอเอาไว้จุดไหน เป็นแค่ผู้หญิงในฮาเร็มหรือมากกว่านั้น แต่เธอก็ไม่อยากจะหวังอะไรมาก เพราะฐานะของเธอมันไม่ได้มีอะไรเหมาะสมกับเขาเลย เสียงเคาะประตูดังขึ้นเมื่อเธอเอ่ยปากอนุญาต ซาร่าจึงเข้ามาบอกว่าชีคฮัมเดนให้เธอเตรียมตัวออกไปเที่ยวทะเลทรายด้วยกัน ลันนาขยับตัวลุกอย่างกระฉับกระเฉง เธออยากตักตวงความสุขนี้ไว้ เพราะไม่รู้ว่าวันเวลาที่เขาจะยืนอยู่ข้างๆเธอ มันจะมีอีกสักกี่วัน หญิงสาวลงจากห้องนอนหรูหรา ชีคฮัมเดนรอเธออยู่แล้วในห้องโถงกว้างใหญ่ กรงขัง VIP ที่เธอมีโอกาสได้ใช้บริการมันมาหลายวัน วันนี้อยากไปไหนช้อปปิ้งดีไหม แต่เราไปทุกวันแล้วนะคะ ของที่ชีคซื้อให้มันเยอะจนฉันไม่รู้ว่าจะใส่อะไรก่อนหลัง ลันนาบ่นขึ้น แม้ว่าข้าวของที่เขาซื้อให้ล้วนแล้วแต่เป็นของราคาแพงที่เธอเคยอยากได้ แต่มันมากเกินไปจนทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่าเขากำลังหาทางซื้อตัวเธออยู่ ใส่ไม่ทันก็เก็บเอาไว้สิ เป็นของสะสมไง ช่วงนี้ฉันว่างก็อยากจะพาเธอไป เพราะอีกไม่กี่วันฉันก็ต้องตามไปดูพวกวิศวกรขุดเจาะน้ำมัน แล้วก็คงอยู่ที่นั่นอีกนาน ชีคฮัมเดนให้เหตุผล ลันนาจึงต้องยอมตามใจ เขาพาเธอมาที่ร้านเพชร เจ้าของร้านนอบน้อมกับเธอราวกับเป็นเจ้าหญิง และเมื่อชีคฮัมเดนออกปากว่าอยากดูแหวน ถาดแหวนเพชรเม็ดโตก็เรียงรายมาซะจนเธอตาพร่า เขาเลือกวงนั้นวงนี้ขึ้นมาดูอย่างตั้งใจ แล้วส่งมาให้เธอดูวงหนึ่ง หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเขาสวมมันลงบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอ พอดีเลย จริงด้วยค่ะ ยังกับออกแบบมาให้คุณผู้หญิงเลยนะคะ ชอบไหม เขาถาม ลันนาจึงพลิกดูราคาของมัน พอเห็นเท่านั้นก็สั่นหน้าดิก กลัวว่ารับของเขามามากๆ เธอจะต้องชดใช้ของราคาแพงพวกนี้ด้วยอย่างอื่น มันแพงไปค่ะ ชีคไม่ต้องซื้อให้ฉันหรอกนะคะ อย่าขัดใจฉันสิ ถ้าเธอไม่ยอมรับแหวนวงนี้ ฉันจะซื้อมันทั้งถาดให้เธอ ถ้าเธอไม่อยากให้ทำแบบนั้นก็รับมันไปซะ ลันนาถอนหายใจ จำต้องยอมรับแหวนจากชิคเอาแต่ใจมา เธอมองเพชรเม็ดเป้งที่ประดับอยู่บนนิ้วนางข้างซ้ายด้วยใจตุ้มๆต่อมๆ ยิ่งทำให้ตัวเองไม่แน่ใจในสถานะของเธอเข้าไปใหญ่ เธอมัวแต่มองแหวน ชีคฮัมเดนจึงถือโอกาสนั้นขยับมาใกล้ แล้วสวมสร้อยลงมาบนคอเธอ ลันนาเอาแต่ก้มหน้าหงุดอย่างที่ทำให้เธอนึกโมโหตัวเอง เธอไม่กล้าสบตาเขา เพราะมองทีไรหัวใจก็หวั่นไหวทุกที สวย เขาเอ่ยชม เพชรพวกนี้สวยเหมือนตาของเธอ ลันนาหน้าแดงหันมามองเจ้าของร้านที่ยืนยิ้มเหมือนเขินแทนเธอ ก็อยากจะกัดลิ้นตัวเอง เธอเพิ่งเคยรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางเอกในนิยายก็ตอนนี้เอง ซินเดอเรลล่ากับเจ้าชาย ไปได้แล้ว ชีคฮัมเดนแตะบนเอวเธอให้เดินไปพร้อมกัน เธอกับเขาตกเป็นเป้าสายตาของใครต่อใคร จนเธออดภูมิใจขึ้นมานิดๆไม่ได้ อยากจะไปไหนอีกไหม ฉันอยากไปตลาดค่ะ ฮะ ไปตลาด ค่ะ ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของฉัน ฉันชอบเดินตลาดตอนเย็นที่มีคนมาขายของตามทางเดินมากกว่า มาเดินซื้อของแพงๆแบบนี้ รู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้ ลันนายิ้มแหย่ เธออยู่ในความหรูหรามานาน จนรู้สึกหายใจได้ไม่เต็มอิ่ม เคยฝันอยากจะใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิง พอเป็นเขาจริงๆก็ทนไม่ได้ ก็ได้ ฉันตามใจเธอวันหนึ่ง ชีคน่ารักที่สุดเลย ลันนาฉีกยิ้มกว้าง สดใสเสียจนทำให้ชีคฮัมเดนไม่อาจละสายตาไปจากเธอได้ เขามองไม่กระพริบซะจนเธอ ต้องเสยกมือมาเกาท้ายทอย ขอโทษค่ะ ฉันลืมตัว ขอโทษทำไม ฉันชอบพูดบ่อยๆนะ ลันนาไม่ได้รับปากเพราะเกิดอาการเขินหนักจนทำอะไรไม่ถูก เขาพาเธอเดินออกไปจนถึงลานจอดรถที่มีรถหรูจอดอยู่ วันนี้เขาขับรถเอง ไม่ได้ใช้บริการอัสลานอย่างทุกที เมื่อขึ้นมานั่งบนรถ ชีคฮัมเดนขอให้เธอเล่าเรื่องประเทศไทยให้ฟัง ด้วยความคิดถึงบ้าน ลันนาจึงคุยจ้อ ประเทศของฉันต่อให้หน้าร้อนก็ไม่ร้อนถึงขนาดนี้ค่ะ เพราะยังมีต้นไม้เขียวๆให้เห็น หลายที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ แต่เสียดายที่เดี๋ยวนี้หน้าหนาวหนาวน้อยค่ะ ไม่เหมือนตอนฉันเด็กๆ หนาวซะจนเวลาไปเรียน ครูต้องให้มานั่งตากแดดก่อนเรียน พูดแล้วก็คิดถึงยายค่ะ คิดถึงเวลายายกินหมาก ชีคฮัมเดนฟังเพลิน ลันนามักมีเรื่องสนุกๆจากประเทศของเธอมาเล่าให้เขาฟัง จนรู้สึกว่าวันไหนไม่ได้ยินเสียงของเธอ เหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง อะไรคือกินหมาก เหมือนกินข้าวไหม ไม่ใช่หรอกค่ะ คนแก่สมัยก่อนจะชอบเคี้ยวหมาก หมากก็คือ ลันนาพยายามหาคำอธิบายที่จะทำให้เขาเข้าใจได้ ไม่ทันคิดออกรถก็จอดหน้าตลาด ที่ตอนนี้ผู้คนเริ่มคึกคัก เพราะแดดเริ่มอ่อน หญิงสาวรีบลงจากรถ ท่าทางกระฉับกระเฉงมากกว่าตอนที่พาไปซื้อของแพงๆซะอีก หญิงสาวเดินลิ้วไปยังร้านขนมพื้นเมือง เป็นแป้งสาลีห่อไส้ถั่วเหลือง ผสมนมแล้วเอาไปทอด ดูท่าเธอจะสนใจมันมาก เพราะเห็นมองจ้องตาแป๋ว ดูแม่ค้าทำทุกขั้นตอน จะไปเปิดร้านแข่งหรือไง ดูตาไม่กระพริบ ก็ไม่แน่นี่คะ เผื่อโดนไล่ออกจากงาน กลับเมืองไทยจะได้ทำขายได้ เธอสั่งขนมมาหลายชิ้นแล้วยื่นให้เขา ชิคลองสักหน่อยไหมคะ เอาสิ เขายื่นมือออกไปรับแล้วกัดเข้าปาก เดินตามหญิงสาวเดินเข้าออกร้านนั้นร้านนี้ เธอสนใจเลือกกำไลข้อเท้าราคาถูก เลือกแล้วเลือกอีกจนเขาต้องบอกให้เธอเหมาหมดถาดนั่นเลย เหมาไปทำไมล่ะคะ ใส่ไม่หมดหรอก จริงสิ ฉันเลือกไปฝากคนที่บ้านชิคดีกว่า หญิงสาวตั้งอกตั้งใจเลือกทีละชิ้นอย่างตั้งใจ ชิ้นสีฟ้านี่เหมาะกับคุณซาร่า ส่วนสีแดงเหมาะกับซอบะฮะ ลันนามาอยู่ที่คฤหาสน์อันฟารุกไม่กี่วัน ก็รู้จักสนิทสนมกับคนหลายคนที่นั่น การเลือกของฝากของเธอไม่ใช่เลือกส่งๆ แต่พิจารณาจากความชอบของแต่ละคนด้วย เธอซื้อไปฝากคนละหนึ่งชิ้น ไม่เว้นแม้แต่ยามหน้าประตูและคนสวน ซึ่งคนพวกนั้นเขาไม่ได้นึกถึง ฉันเห็นหมวกของลุงอับดุลลาแกขาดจนต้องปะ ฉันอยากซื้อใบใหม่ให้แกนะคะ ลันนาบอก พอเขาเปิดกระเป๋าจะหยิบเงินเธอก็ห้าม ที่ชีคให้ไว้ยังเหลือเยอะค่ะ ซื้ออีก3 วันยังได้เลย ลันนาเดินเลือกซื้อของทั้งของกินของใช้ และที่เขาสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เธอมักจะเลือกซื้อของกับคนแก่และเด็กเนื้อตัวมอมแมมน่าสงสาร ที่แม้ขนมปังจะมีเศษทรายเกาะอยู่บ้าง เธอก็ยังซื้อ แถมยังทำท่าจะกินอย่างไม่รังเกียจ จนเขาต้องดึงมือเธอไว้ ทิ้งไปเถอะ มันสกปรก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ทรายมันปลิวมานิดหน่อย เด็กอุตส่าห์หอบหิ้วมาขาย ถ้าเขาเห็นว่าเราเอาขนมของเขาทิ้งขยะ เขาจะเสียใจ ลันนาบอกแล้วกินเข้าไปจนได้ ตามใจเถอะ ท้องเสียแล้วอย่ามาโทษกัน ไม่เสียหรอกค่ะ กินของที่ไม่ค่อยสะอาดซะบ้าง ภูมิคุ้มกันจะได้ดี ไม่งั้นกินอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่สบาย ยายสอนฉันไว้นะคะ ลันนาหัวเราะ สีหน้าดูผ่อนคลาย จริงสิ ไอ้จ้อยเป็นยังไงบ้างคะ ฉันว่าจะถามหามันหลายทีแล้วก็ลืมทุกที ไอ้จ้อย ก็ม้าตัวนั้นไงคะ ตัวที่ชีขโมยมา อุ้ย หญิงสาวยิ้มแย้เมื่อตัวเองกำลังกล่าวหา คนที่มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ครองรัฐว่าเป็นขโมย ยกให้คนเลี้ยงม้าไปแล้วจะไปดูไหมล่ะ ไปสิคะ ถ้าไม่มีมันเราอาจจะโดนฆ่าตายไปแล้วก็ได้ ฉันสู้กับโจรแทบตาย แต่เธอกลับยกความดีความชอบให้ม้าไปนี่น่ะเหรอ ชายหนุ่มส่ายหน้าแต่ก็ยอมตามใจ พาเธอไปพบเจ้าม้าตัวนั้นจนได้ โสรยากำลังนั่งจิบชาอย่างสบายอารมณ์ ภายในบ้านของลูกสาวคนเล็ก อากาศหนาวๆของปารีสทำให้แทบไม่อยากขยับตัวไปไหน นอกจากนั่งเอนหลังหน้าเตาผิงแบบนี้ แม่คะแม่ มีอะไรไลล่า โสรยาเลิกคิ้วเมื่อลูกสาวในชุดแบบทันสมัย และไม่ได้คลุมหน้าเพราะอยู่ในบ้านวิ่งเข้ามา สีหน้าดูตื่นตระหนกจนทำให้คนเป็นแม่สงสัย ดูข่าวนี้สิ โสรยารับเอาโทรศัพท์จากลูกสาวมาดู ข่าวซุบซิบจากประเทศคาซิตา พออ่านจบก็ถึงกับหน้ามืด เรียกหายาดมมาสูดไปหลายเฮือก ไม่ได้เป็นใครกัน นั่นสิคะแม่ ก็ไหนว่าพี่ชีคฮัมเดนไปกันได้ดีกับลูกสาวเศรษฐีซาบิดยังไงล่ะคะ ไปเที่ยวกันทุกวัน แล้วทำไมกลายเป็นคนอื่นไปได้ แบบนี้สุรัญญาคงจะต่อว่าแม่แน่เลย ฮัมเดนนะฮัมเดน คิดว่าตัวเองเป็นชีคแล้วจะหลอกแม่ยังไงก็ได้เหรอ มันน่าโมโหจริงๆ พี่ฮัมเดนไม่เคยพาใครไปไหนอย่างเปิดเผยขนาดนี้ด้วยนะคะแม่ นางแบบอังกฤษคนก่อนยังแค่พาไปกินข้าว แต่นี่พาไปสนามยิงปืน มีรูปถ่ายกับเจ้าตาฟานด้วย แม่ก็รู้ว่าพี่ฮัมเดนห่วงมันมาก ขนาดหนูเป็นน้องยังไม่ให้เข้าใกล้เลย ไลล่ามองรูปของลันนาชัดๆ ใส่ชุดของเราแต่ไม่คลุมหน้าสวยด้วยนะคะ หน้าตาไม่เหมือนคนของเรา นั่นสิคะ คงจะเป็นต่างชาติ หนูว่าแม่รีบจัดการเรื่องนี้เถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นแม่ได้คนต่างชาติมาเป็นลูกสะใภ้แน่ ดูพวกเขามองตากันสิ หวานเชื่อมเลย แม่จะรีบโทรหาชีคฮัมเดนเดี๋ยวนี้เลย โสรยาหยิบโทรศัพท์มามือไม้สั่น แต่ลูกชายสุดที่รักก็ดูเหมือนจะรู้แกว เพราะไม่ยอมเปิดเครื่องจนต้องโทรศัพท์ไปที่บ้าน ซาบีน่าเป็นคนรับสาย พอรู้ว่าชีคฮัมเดนพาลนาเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์อันฟารุกด้วย ก็ลมแทบจับ แม่ ไลล่าปราดเข้ามาหา เป็นอะไรคะ โอ๊ยแม่อยากจะกลับกีซาเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆค่ะแม่ มีอะไรเกิดขึ้นที่นั่น พี่ชายของลูกพาผู้หญิงคนนั้นเข้าไปอยู่ในบ้าน ตายจริง ไลล่าวางมือทาบอก ทำไมพี่ฮัมเดนทำแบบนี้ ทำเหมือนไม่รู้จักประเพณีของเรา ถ้าอยู่ที่นี่ลูกจะไม่ว่าเลย ที่ไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้น ลูกเองก็เหมือนกัน ถึงแม่จะยอมให้มาอยู่ที่ปารีส แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทำตัวเหมือนผู้หญิงตะวันตกหรอกนะ เอามาเฉพาะความรู้ก็พอ ลูกรู้ค่ะ ลูกไม่ทำให้เสียชื่อเสียงของอัลฟารุกหรอก ไลล่ากอดเอวแม่ประจบ โซรยายังสูดยาดมเข้าปอดไปอีกหลายเฮือก ลันนาไม่เกิดอาการตัวเกร็งเป็นก้อนหินเมื่ออยู่บนหลังอูฐตัวเดียวกับชีคฮัมเดนอีกต่อไปแล้ว พอรู้ว่าเธอชอบมองพระอาทิตย์ตกดิน เขาก็พาเธอมาทุกวัน เธอเริ่มชินกับการที่ทุกวันจะได้กินข้าวกับเขา ออกไปซื้อของแล้วออกมาดูวิวทิวทัศน์ของกีซาด้วยกัน จนเริ่มกังวลว่าตัวเองจะตกหลุมรักเขาอย่างถอนตัวไม่ขึ้น เพราะแค่ตอนนี้เธอก็ไม่รู้ว่าจะถอนตัวและหัวใจยังไงดีแล้ว วันนี้พระอาทิตย์สวยกว่าทุกวัน จริงด้วยนะคะ วันนี้กลมโตสวย ลันนาเห็นด้วยฝ่ามือของชีคฮัมเดน วางทาบมาบนหน้าท้อง ปลายคางเขาวางบนหัวไหล่ คืนนี้ฉันจะพาเธอกลับช้าหน่อยนะ ฉันอยากชวนเธอดูดาว ฉันเตรียมกล้องดูดาวเอาไว้แล้ว เขาบอกและเธอเองก็ตอบตกลงโดยง่าย แม้ในใจจะอยากให้ตัวเองปฏิเสธเขาบ้าง แต่สุดท้ายมันก็ห้ามหัวใจตัวเองไม่ไหว เพราะแบบนี้เองเขาถึงได้เป็นหนึ่งใน10ชีคที่หล่อและมีเสน่ห์ที่สุดในโลก ค่ะ หลังจากนี้เราคงจะไม่ได้มาดูดาวแบบนี้อีกนาน เขาบอกทำให้เธอตกใจ รีบหันขวับมามองหน้าเขา ปากจึงโดนปิดด้วยจูบดูดดื่ม จูบที่ทำให้ศักดิ์ศรีของเธอหายไปหมด จูบที่ทำให้เธอไม่อาจถอนหัวใจออกไปจากเขาได้ ชีคจะไปไหนคะ เราเจอน้ำมันแหล่งใหม่ ฉันต้องไปดูพวกเขาทำงาน ก็คงจะอยู่เกือบ2 สัปดาห์ เคยบอกไปแล้วนี่ ลันนารู้สึกใจหาย เพิ่งนึกได้ว่าเขาเคยบอก ตอนนั้นเธอไม่ได้รู้สึกอะไร แต่มาตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจ ถูกปลิดปลิวตามเขาไปด้วย แล้วฉันล่ะคะ ยังต้องอยู่ที่นี่ไหม เธอถาม ความรู้สึกอยากกลับไปที่บ้านของไซร่าลดน้อยลงไปทุกที ที่ยังอยากกลับไปที่นั่น ก็เป็นเพราะอยากกลับไปหาแม่เท่านั้น ก่อนเดินทางฉันจะให้อัสลานไปส่ง ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้ เป็นแบบอ่านไม่ใช่แบบฟังเสียงนะคะ